ทำไมมันเยอะแบบนี้อ่ะผมไม่ได้สั่งพิเศษนะครับ
แถมให้จ้ะ แต่ว่ากินอิ่มแล้วต้องตั้งใจเรียนด้วยนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาให้เยอะขนาดนั้นจะได้กำไรไหมเนี่ย
ก็ได้นิดหน่อยจ้ะ เอาแค่พออยู่ได้
จ้าแม่คนดีขายของเพื่อการกุศลหรือไงยะ
ฉันก็แค่อยากช่วยเด็กๆ วัยกำลังโต กินเยอะๆจะได้มีแรงตั้งใจเรียน
อยู่ดีไม่ว่าจะสร้างภาระให้ตัวเองทำไมลูกหลานก็ไม่ใช่ไม่ต้องไปใจดีกับพวกมันหรอก
ฉันก็ช่วยเท่าที่ไหวนั่นแหละ ขอบใจนะจ๊ะที่เป็นห่วง
ฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอห่วงตัวเองมากกว่ากลัวเธอไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่า
ฉันไม่กล้าเบี้ยวหรอกจ้ะ นี่จ้ะค่าเช่า
ทำมาเป็นพูดทุกวันนี้ก็จ่ายช้าอยู่แล้วให้ฉันตามทวงอยู่ได้
ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเดือนหน้าฉันจ่ายตรงเวลาแน่
ทำไม่ได้อย่างที่พูดเถอะ
เจ๊คะ เอาเล็กหมูต้มยำชามหนึ่งค่ะ ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวเข้าไปรอข้างในก่อนนะ
เอาไหม
ได้แล้วจ้ะ ไม่หิวเหรอจ๊ะ ทำไมไม่สั่งล่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่มีเงิน ผมไม่มีเงินจ่ายแล้วครับ
กินไปเถอะจ้ะ ถ้าอยากจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว ก็จ่ายด้วยการตั้งใจเรียนนะ
ขอบคุณครับ
ถ้าวันไหนหิวเนี่ยก็มากินอีกได้นะ ให้กินฟรี ฝากบอกเพื่อนคนอื่นด้วยนะ
ไปบอกแบบนั้นเดี๋ยวพวกมันก็ยกพวกมากินฟรีนะ
สงสารเด็กมันน่ะ ก็ช่วยๆกันไป คงไม่มีใครเข้ามาเอาเปรียบฉันหรอก
แหมแม่คนดีระวังนะเอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาด
ฉันก็ช่วยเท่าที่ไหวแหละ
งั้นก็ช่วยฉันบ้างสิเดือนหน้าฉันขอขึ้นค่าเช่าหน่อยก็แล้วกันทำไมไม่พอใจหรือไงถ้าไม่มีปัญญาจ่ายก็ย้ายไปขายที่อื่น
จ่ายจ้ะจ่าย เดี๋ยวฉันเตรียมเงินไว้ให้นะจ๊ะ ถ้าขึ้นค่าเช่าแบบเนี้ยเจ๊ก็ต้องปรับราคาก๋วยเตี๋ยวตามมาดิ ฉันจะขายราคาเดิมจ้ะ ถ้าขึ้นราคาเนี่ย เด็กๆก็ลำบาก อ้าว แบบนี้เจ๊ก็ต้องแบกค่าใช้จ่ายเพิ่มเองอะนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันขายของยังมีรายได้ ไม่เหมือนพวกเด็กๆ เด็กบางคนเนี่ยที่บ้านเขาก็ลำบากจริงๆนะ ขนาดเงินจะซื้อก๋วยเตี๋ยวสักชามเขายังไม่มีเลย ก็คงมีแต่ร้านเจ๊แหละมั้ง ที่ยอมแจกยอมแถมให้เด็กขนาดเนี้ย ได้เห็นพวกเขากินอิ่มมีความสุข นั่นแหละจากกำไรฉัน ขอบคุณเจ๊มากนะ ฉันน่ะดีใจแทนเด็กๆจริงๆ
เอ้าป้า ป้าจำผมได้ไหม คนที่ป้าเคยให้กินฟรีสมัยเรียนนะครับ เด็กคนที่ตัวท้วมๆจ้ำม่ำจ้ำม่ำน่ารักน่ารักอะครับ
อ๋อ จำได้สิ ไม่ทันไรก็โตเป็นหนุ่มแล้วเนาะ
คิดถึงเมื่อก่อนจังเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณป้ามากๆเลย
แล้วจำหนูได้ไหมคะ หนูมะเดื่อเป็นเพื่อนนายเรียนอยู่ห้องข้างๆกันเลย
จ้า
ยังไงก็ขอบคุณนะคะ พวกหนูเนี่ยโตมาเพราะก๋วยเตี๋ยวป้าเลย
ป้าก็ช่วยได้แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละ
ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่ผมแวะมาแล้วก็ยังเจอป้าขายอยู่ที่เดิม
ป้าก็ดีใจเหมือนกันที่ได้เจอพวกหนูอีกครั้ง
งั้นวันนี้ผมเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำ2 ชามทานนี่นะครับ
เหมือนกันหนึ่งค่ะ
จ้าไปนั่งรอก่อนนะ ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
นี่ครับ ไว้พวกผมจะแวะมาหาบ่อยๆนะครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าหนูมาทำรีวิวให้นะคะ
จ้าขอบคุณนะ
แหม จะขอบคุณทั้งทีก็น่าจะตอบแทนเป็นเงินซะหน่อย ส่งพวกมันกินอิ่มเรียนจบ มีแค่มาเยี่ยม ไม่เห็นมีใครให้เงินสักคนเลย
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ฉันไม่ได้หวังให้ใครมาตอบแทนฉันสักหน่อย
วันนี้มาเดี่ยวขอนำเสนอร้านก๋วยเตี๋ยวในดวงใจของชาว5 โมงเย็นวิทยาค่ะ มาเดี่ยวมั่นใจนะคะว่าไม่มีศิษย์เก่าคนไหนไม่เคยมากินร้านนี้แน่นอน
รสชาติอร่อยแบบไม่ต้องปรุง แถมให้เยอะสุดๆ
และถ้ากินคู่กับสาหร่ายตาบานบอกเลยว่าอร่อยและก็เข้ากันมากๆ ขอแอบกระซิบบอกนะคะว่าตอนนี้มีโปร2แถม1ถ้าใครกินไม่หมดนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อรักษาความอร่อยนะคะ นี่เลย และที่ทำให้ร้านนี้เป็นขวัญใจเด็กๆนะคะ เพราะว่าป้าพาใจดีมากชอบแจกชอบแถมเด็กๆสุดๆเลย
เด็กคนไหนลำบากป้าเขาก็ให้กินฟรีด้วยนะ สมัยนั้นเนี่ยผมรอดมาได้ก็เพราะร้านป้าเลย
ดื้อขนาดนี้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนป้าพากันได้นะคะ
ศิษย์เก่าก็แวะมาเยี่ยมมาเยียนกันได้นะครับ
งั้นมาเดือกับนายขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย คนติดตามมะเดื่อเยอะมากเลยนะครับ งานเนี้ยร้านป้าติดเป็นไวรัลแน่ๆ เตรียมขายไม่ทันได้เลยครับ
แค่แจกของนิดๆหน่อยๆก็คิดว่าจะดังได้ง่ายๆเหรอ มองทำไม ไก่แค่แจกของเธอทำได้ฉันก็ทำได้ นี่เธอมาถ่ายคลิปให้ฉันบ้างสิ
อะไรเหรอป้า
ก็ถ้าเอาคลิปไปโพสต์คนก็จะได้รู้จักฉันเยอะขึ้นไงมานี่มาถ่ายเยอะๆเลยนะเขาจะได้รู้ว่าฉันใจบุญ นี่คนยากไร้มาเอาข้าวแจกฟรีได้นะ ถ่ายฉันเอาไว้หรือยัง
อืม
เอ้าไม่ถ่ายก็ไม่บอกฉันตักซะเยอะเลยเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
บอกให้ถ่ายให้หน่อยก็ไม่ถ่าย
เอา แล้วทำไมฉันต้องถ่ายป้าด้วยล่ะ
คนทำความดีไม่คิดจะส่งเสริมหน่อยหรือไง
ก็ได้ งั้นป้าตักให้ฉันสักถ้วยสิ
ฉันแจกคนยากไร้อยากมีมือมีเท้าก็ไปหากินเองโน่น เอาอย่างนี้แค่ถ่ายให้ฉันก็พอ
อืมฉันถ่ายให้ก็ได้
เขาแจกทานฟรีเหรอ
อืม แต่ฉันว่าป้าเขาดูแปลกๆว่ะอยู่ๆก็ใจดีแบบเนี้ย
เสียแล้วนี่หว่า เอาวะ
นี่น้องเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ปวดท้อง
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย
นี่อาหารแจกของป้าหน่องใช่ไหม นี่มันบูดแล้วนี่ เอาของไม่ดีมาแจกนี่หว่า
หืมบูดจริงด้วย แล้วรู้ว่าเขาแจกของไม่ดี จะกินทำไมเนี่ย
คนไม่มีจะกิน กินอะไรก็ได้หมดแหละครับ เพื่อให้อิ่มท้อง
ทีหลังก็ไม่ต้องไปกินแล้วนะ ป้าคะ ขอก๋วยเตี๋ยวชามนึงเอาให้น้องคนนั้นน่ะเดี๋ยวหนูจ่ายเงินเองค่ะ
ได้จ้ะ วันหลังถ้าหนูหิวมาที่ร้านป้านะ ป้าให้กินฟรีเลยลูก
ขอบคุณนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะตอบแทนป้าแน่นอน
ยามลำบากก็ช่วยช่วยกันไป ไม่ต้องมาตอบแทนอะไรป้าหรอก
อ้าวทำไมไม่กินของฉันล่ะ
ป้าลองกินเองสิคะ สร้างภาพทำเป็นใจบุญ เอาของบูดๆมาแจกเนี่ยนะ
ไม่มีจิตสำนึกเลยหรือไง ทำแบบเนี้ยไม่ได้บุญหรอก ได้บาปมากกว่า
มันก็แค่ขอทาน จะกินหรูอะไรนักหนา
โหป้า เขาจะเป็นอะไรอ่ะ ก็คือคนเหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าป้าจะแจกทานและคิดแบบเนี้ยอย่าทำเลยดีกว่า สงสารคนที่เขาไม่มีกิน
ทำเป็นมาด่าฉัน อยากให้ร้านก๋วยเตี๋ยวมันดูดีขึ้นละสิ
ร้านป้าภาเขาทำด้วยใจก็ดูดีอยู่แล้วค่ะ ไม่เหมือนร้านป้าหรอก โคตรทุเรศ
จะเอาแบบนี้ใช่ไหมได้ พาสัญญาเช่าเธอหมดสิ้นเดือนพอดี ย้ายไปเลยนะ ไม่ต้องมาขายที่ตึกนี้แล้ว
แล้วใจฉันไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ก็เรื่องของเธอสิ ไม่เกี่ยวกับฉัน
ป้าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ป้าภาเขาขายอยู่ที่นี่มาตั้งนาน
ทำไมจะทำไม่ได้ ฉันเป็นเจ้าของตึกนี้ ถ้าสัญญาเช่าครบกำหนด ฉันจะไม่ให้อยู่ต่อก็สิทธิ์ของฉัน
แล้วถ้าพวกเราจะซื้อตึกนี้ต่อล่ะคะ
ก็ลองดู ถ้าคิดว่ามีปัญญาจ่ายก็เชิญ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไงพวกหนูอะช่วยรวมเงินให้อีกแรงหนึ่ง ฮัลโหลเต้ย แกจำร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่แถวโรงเรียนเก่าเราได้ปะ เออป้าพานั่นแหละ พอดีฉันมีเรื่องให้ช่วยหน่อยอะ
เดี๋ยวฉันส่งรายละเอียดให้ ยังไงฝากจัดการด้วยนะแม็ก
ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนน่ะอยากช่วยป้าเหมือนกัน ยังไงพวกหนูจะรวบรวมเงินให้ได้นะคะ
ป้าว่าอย่าลำบากกันเลยดีกว่า
ไม่ลำบากหรอกครับ ที่ตอนพวกผมเดือดร้อนอ่ะป้ายังช่วยเลย
ถึงตาให้พวกหนูช่วยบ้างนะคะ ยอดเดิม300,000เมื่อวานห้อง6/5รุ่น36โอนช่วยมา50,000
วันนี้ของไอ้เปาโอนมา5,000ของไอ้เต้ย3,500แล้วก็ของจ๋า6,000
ทำไงดีวะแก ยอดยังไม่ครบเลยอ่ะ
สุดท้ายก็ดีแต่ปาก
ขาดอีกแค่นิดเดียว เดี๋ยวฉัน
โอ้ยไม่ต้องแล้วจ้า รวมครบไปก็เท่านั้น มีคนซื้อตึกนี้ก่อนแล้วอย่ะ
อ้าวทำไมทำอย่างนี้อะป้า
ฉันจะรอพวกแกทำไม มีคนอยากได้ตึกนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันก็ต้องขายให้คนที่ให้ราคาดีที่สุดนะสิ อะ เจ้าของตึกคนใหม่มาแล้ว พวกแกรีบเก็บข้าวของย้ายออกไปเลย
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะป้า ที่พวกหนูช่วยอะไรไม่ได้เลย
ไม่เป็นไร แค่พวกเราอยากช่วย ป้าก็ดีใจแล้ว
หนูว่าเอาเงินก้อนนี้ไปเช่าตึกที่อื่นก็ได้ค่ะ
ป้าจะย้ายไปขายที่ไหน พวกผมก็จะตามไปกินนะครับ
ป้าไม่ต้องย้ายไปไหนหรอกครับ ป้าอยู่ที่นี่ต่อได้เลยครับ และไม่ต้องจ่ายค่าเช่าผมด้วย เพราะตึกเนี้ยเป็นของป้าแล้ว
ทำไมถึง
พอค่าตึกป้าจ่ายให้ผมเมื่อ20 ปีที่แล้วครับ
ถ้าอยากจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว ก็จ่ายด้วยการตั้งใจเรียนนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณป้ามากนะครับ บุญคุณครั้งนั้นผมไม่มีวันลืมเลย
แบบนี้ป้าก็ไม่ต้องย้ายไปไหนแล้วสิคะ
ต่อไปก็คงไม่มีใครมาไล่ป้าได้แล้วเนาะ
อืมาทางไหนก็เชิญกลับไปทางนั้นเลยค่ะ
ป้าครับ ผมเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิเศษชามนึงครับ
ได้จ้า เข้ามานั่งคุยกับเพื่อนรอก่อนนะ
ผมกับจ่าเอาเล็กต้มยำคนละถ้วยครับ
เอ้า เต้ยจ๋ามานั่งนี่สิ
อะไรเนี่ย ทีนัดเจอจริงจังอารมณ์ตลอด ทีเงี้ยมาบังเอิญเจอกันเฉยเลย
จะไม่เจอได้ไง ร้านป้าพาเนี่ย เด็ก5 โมงเย็นวิทยามาเจอกันทุกรุ่นแล้วมั้ง